อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวผมขอขอตั้งกล้องก่อนเด้อผมเมื่อยแขน ถือนานแล้วถือนานแล้ว พี่เดือนเดือนสวัสดีครับ พลังแชร์ครับพลังแชร์ครับพี่พลังแชร์ครับนะครับผม พี่ตุ้ยพี่ตุ๊กพงศกรมาค่ะสายแล้วค่ะได้ครับพี่ตุ๊กขอบคุณมากครับนะครับผมขอบคุณมากครับ งานก่อสร้างทำเป็นหรือเปล่าน้องตุ๊กพี่สุรชัยนะครับ <laughs> สวัสดีพี่เดือนเดี๋ยวพี่สุรชัยครับทำเป็นค่ะง่ายๆนะครับผมอยากไปช่วยจริงๆเลยค่ะพี่หนวด <laughs> จากตุ๊กนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆทุกท่านครับผม ดูนะครับรวมด้วยช่วยสนุกสนานครับ เดี๋ยวน้องสุรชัยดีจ้านะครับผม น้องตุ๊กน้องตุ๊กดีจ้าจากพี่เดือนครับนะครับผมอ๋อครับผมเก่งจังพี่สุรชัยบอกนะครับผม แล้วก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเสื้อลายๆนะครับผมกำลังอ่านจับจกกวดแกกแกกอยู่นะครับผมนั่นคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแสนสวยนะครับผม เล่น เล่นเธอจะไล่เอาไปไปเอาไปเอาเครื่องเธอมาไล่ไป เอาเครื่องเธอมาไล่ไป
มีอะไรเข้าตาไหม
ความรักเข้าตาอยู่ ความรักเข้าตาอยู่ โอ้ยคุณดูสิครับดูชุดเทปูนเลยครับ โอ้ยดูชุดเทปูน แหม เงือดหลายพี่สุรชัย เงือดหลายนะครับผมชุดเทปูนนะครับ เอาเอาหน้าจะไปไหม เอาหน้าจะไปไหม สปอนเซอร์สปอนเซอร์เอาไหม
น้ำอยู่นู่นไงเทใส่ไปแล้วขวดนึง
เอาลบรถก่อน ลบรถเขากัน
มากเลย
ขอโทษนะครับอาจจะลายตานิดนึงเนาะขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
แต่กระทะอย่างนั้นนี่ไหม แต่กระทะอย่างนี้ไหม
เอากำกำกำโลโก้ไปด้วยกำโลโก้ไปด้วยเห็นโลโก้ไม่ได้
ไม่ดูดิ
ปาดอะไรจะสวยขนาดนั้นเขาบอกว่า อัน อัน ทีมงานเทปูนเขาบอกว่าทำไมสวยแท้เขาว่าทีมงานเทปูน <laughs> เดี๋ยวสปอนเซอร์ไหมล่ะ
บอกว่าเทใส่แก้วไปแล้วแก้วนึง
มีจีบกันนวัดอีกโหยสุดยอดว่างั้น <laughs>
ได้ไหมพี่เกลือ ไม่สบาย แม่ก็ลืม แม่แต่น้ำพริกกับข้าวเหนียวมาเนี่ย
ปาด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 แบบนี้ เอาเธอจะเอาไหมเนี่ย จะเอาไหมเอาสปอนเซอร์ไหม เอาเอามาดูกล้องหน่อย
ไม่ได้กินข้าวเหนียวเลยข้าวเหนียวอยู่นู่นยังไม่ได้กินเลย เอาถวายพระไปแล้ว แล้วจะโยม ไม่ได้กินเลย เอาจกถวายพระไปแล้ว ไปตรงไหนมั้ย ข้าวเหนียวเขาอย่างนุ่มเด้ ข้าวเหนียวเขาอ่ะ ข้าวข้าวเหนียวเขา เขาใส่ใจในการที่ทำมากเลย
โอ้ยเบื่อจังเลย
จะบอกว่าลืมแช่ข้าวตื่นขึ้นมาตีสี่เฮ้ยกูลืมแช่ข้าวนี่หว่า ลุกขึ้นมาพี่ตุ้ยลืมแช่ข้าว
เดือนขอบคุณมากครับนะครับผมขอบคุณทั้งห้าร้อยท่านด้วยนะครับ ระวังรถหลังเด้อ
อ่าแวว
เอามีใครจะเอาไหมเนี่ย
ไม่มันมีแต่
เอามาเผื่อเอามีใครเอาไหมครับ
เอาแววอ่ะ มันมีแต่ มันแบบเป็นนั่นรถเนี่ย
ขอบคุณครับ